สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะครับในวันอาทิตย์ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับวันนี้มีฟุตบอลมากมายนะครับแล้วก็วันนี้สองคู่ที่ คัดมาฝากกันก็จัดมาให้เรียบร้อยนะครับผม อ่ะไปดูที่คู่แรกก่อนนะครับเป็นในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับระหว่างทาง อ่านอตติงแฮมฟอเรสต์จะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์สถานการณ์ค่อนข้างจะ น่าเป็นห่วงเพราะว่าตอนนี้หนีตายนะครับอยู่อันดับที่สิบเจ็ดหรือว่า เหนือโซนตกชั้นอยู่ หนึ่งอันดับแล้วก็นำอยู่หนึ่งคะแนนนะครับก็ตอนนี้มียี่สิบหกคะแนน เหนือกว่าลูตันอยู่หนึ่งแต้มด้วยกันนะก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีนะเพราะว่าผลงานช่วงหลังเนี่ย สิบเกมหลังสุดของพวกเขาชนะแค่เกมเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับแล้ววันนี้ต้องเจอกับแมนซิตี้ซึ่งเป็นทีมที่เหนือกว่าทุกด้านด้วยนะครับแมนซิตี้ก็อยู่ในเส้นทางที่ดีของการลุ้นแชมป์นะครับทั้ง เอฟ เอ คัพเนี่ยเข้าชิงไปแล้วแล้วก็ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็สถานการณ์ดีกว่าอีกสองทีมที่ลุ้นเหมือนกันก็คือ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่สองก็จริงครับเจ็ดสิบหกคะแนนจากสามสิบสามเกมแต่ว่า อาร์เซนอลเนี่ยนำอยู่หนึ่งคะแนนแต่แข่งมากกว่าหนึ่งนัดส่วนลิเวอร์พูลตามอยู่หนึ่งแต้มและแข่งมากกว่าสองนัดก็เท่ากับว่าซิตี้เนี่ยมีเกมตกค้างในมือหนึ่งเกมแล้วก็มีโอกาสถ้าเกิดเก็บเกมตกค้างได้หมดเนี่ยก็จะนำนะอ่านำอาร์เซนอลอยู่ ถึง สามสี่ คะแนนนะครับผมต้องบอกว่าเกมเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับแล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าซิตี้เป็นทีมที่เจองานเบาที่สุดนะเพราะว่าฟอเรสต์อ่ะขอไปทางฝั่งอาร์เซนอลครับต้องเจอกับศึกใหญ่ก็คือดวลกับสเปอร์ในศึกดาร์บี้แมตช์นะครับเพราะว่าเกมนี้ซิตี้ค่อนข้างเข้าทางเลยนะเข้าทางพวกเขามากๆนะครับเจอกับงานไม่หนัก ผลงานของคู่แข่งก็ไม่ดีด้วยนะครับ เพราะว่าเกมนี้ซิตี้ใส่แหลกนะผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยฟอเรสต์ไม่น่าไม่น่ารอดนะครับน่าจะโดนถล่มเหมือนกันเกมนี้ ถึงแม้แฮนดิแคปจะค่อนข้างสูงนะครับที่ หนึ่งจุดห้า แต่ผมเชื่อว่าซิตี้ชั่วโมงนี้กำลังโหดนะครับอย่างเกมล่าสุดก็เพิ่งกดไบรตันมา สี่ศูนย์ เชื่อว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะสานต่อฟอร์มยอดเยี่ยมได้ด้วยการถล่มอีกเหมือนเดิมนะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่ในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับผมหยิบมาจะเป็น ในส่วนของ ลอริยองครับเจอกับตูลูสนะครับ จริงๆสองทีมนี้เนี่ยเรื่องของชื่อชั้นและก็คุณภาพทีมเนี่ยไม่ได้หนีกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยลอริยองค่อนข้างระส่ำเลยนะครับลอริยองไม่ชนะมาหกเกมติดต่อกันแล้วก็เป็นการแพ้ถึงห้าเกมนะครับตอนนี้ จมอยู่อันดับรองบ๊วยนะครับยี่สิบหกคะแนนจากสามสิบเกมซึ่ง อยู่ห่างจากโซนปลอดภัยอยู่สามแต้ม โอกาสรอดเนี่ยยังมีนะในอีกสี่เกมที่เหลือแต่ว่าเกมนี้เนี่ย ถ้าดูจากฟอร์มของคู่แข่งอย่างตูลูสเนี่ยต้องบอกว่า ดูดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับตูลูสไม่แพ้ใครมาสี่เกมติดต่อกันเป็นการชนะสองเสมอสองนะครับแถมนัดล่าสุดก็ไม่แพ้มักเซยด้วยนะครับในการเล่นที่บ้านของตัวเองเพราะว่าเกมนี้เนี่ยไปเยือนก็ต้องบอกว่าดูภาษีดีกว่านะในเรื่องของผลงานและประสบการณ์ในลีกสูงสุดของฝรั่งเศสนะครับ วันนี้เรื่องของแฮนดิแคปเนี่ย เขาให้ เสมอกันซึ่งผมมองว่าถ้า rate มาเจ้าเจ้าแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าเชียร์ไปที่ตูลูสมากกว่าผมเชื่อว่าผลงานค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ชัยชนะสองนะครั้งล่าสุดก็เกิดขึ้นจากการเล่นทีมเยือนด้วยเชื่อว่าเกมนี้เนี่ย ตูลูสไม่แพ้ครับแล้วก็โอกาสชนะก็มีด้วยเหมือนกันวันนี้ผมให้ตูลูสแล้วกันนะครับ สรุป สองคู่ในวันนี้นะครับที่ให้เลือกเชียร์กันเนี่ยก็จะมี ในส่วนของอ่าแมนซิตี้ครับแล้วก็คู่หนึ่งเนี่ยจะเป็นตูลูสนะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ